ครับท่านประธานครับวันนี้ผมจะขอหารือความเดือดร้อนของพี่น้องอำเภอชุมพวงและอำเภอพิมายสามเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอพิมายและอำเภอชุมพวงมีหลายหมู่บ้านที่นำน้ำมาผลิตน้ำประปาใช้ในหมู่บ้านแต่ไม่เพียงพอการใช้ครับเพราะว่าสระน้ำที่ใช้เก็บน้ำมีขนาดเล็กขยายก็ไม่ได้ครับต้องสูบน้ำจากแหล่งอื่นที่อยู่ใกล้เคียงมาเติมอยู่บ่อยครั้งทำให้มีค่าใช้จ่ายเรื่อง ค่าน้ำมันสำหรับเครื่องสูบน้ำมากครับผมจึงขอฝากท่านประธานไปยังอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำช่วยหาวิธีการก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จะช่วยประหยัดกับให้พี่น้องประชาชนประชากรเป็นจำนวนมากครับ ตัวอย่างเช่นที่อำเภอชุมพวงครับต้องมีการสูบน้ำจากลำมาดไปเติมที่สระน้ำบ้านโคกพะงาดบ้านหนองตะคองเพื่อผลิตน้ำประปาหรืออย่างเช่นที่อำเภอพิมายครับพี่น้องตำบลโบดหมู่ที่สี่หมู่ที่สิบสามหมู่ที่ยี่สิบสองหมู่ยี่สิบห้าต้องสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำหนองแรงเท่า ไปเติมบ่อน้ำที่บ้านหนองปลือเพื่อผลิตน้ำประปาครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับผมอยากจะขอฝากหารือไปยังกระทรวงการคลังและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับตามที่กระทรวงได้มีนโยบายพักหนี้เกษตรกรเป็นระยะเวลาสามปีครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับและเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องได้โดยตรงและทันที แต่ท่านประธานครับยังมีพี่น้องเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งครับสอบถามผมมาว่าจะมีโอกาสไหมครับที่จะมีการพิจารณาการพักพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้เกษตรกรที่อยู่กับสหกรณ์การเกษตรครับ สุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายครับท่านประธานครับผมขออนุญาตติดตามเรื่องการหารือครั้งที่แล้วเรื่องการปรับปรุงฝายหินทิ้งที่บ้านจานตำราตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายครับจากวันนั้นถึงวันนี้ กรมชลประทานยังไม่ได้มีการตอบกลับว่าจะดำเนินการได้หรือไม่หรือว่าหากว่าสามารถทำได้จะทำได้เมื่อไหร่ครับท่านประธานครับรบกวนสามเรื่องครับขอบคุณครับ